โอเคก็กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับป๋าต๋อง EVO นะฮะ เราจะมาทำภารกิจตัวนี้กันเลยนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับผม ได้รับเงิน UC มาอีก 600 นะฮะ โอเคเราจะไป
ป๋าต๋อง EVO ด่าคนไม่เกรงใจใครพบกันได้ที่หน้าฟีด YouTube และ Facebook
เปิดกันเลย นะฮะภารกิจตัวนี้ เดี๋ยวขอเร่งเสียงนิดนึง โอเค โบนัสได้ไหมไม่ได้แล้วนะฮะโบนัสคืออีกนิดนึงก็จะถึง 3,000 นะฮะไม่ได้โบนัส ไม่ได้โบนัส นะครับผม โอเคแล้วก็จะมาเปิดตัวนี้นะฮะปลดล็อก 600 UC ก็ประมาณนี้ มีของรางวัลประมาณนี้มีชุดนะครับผมมี ร่มนะฮะถังแก๊ส โอเคเวล1ก็เป็นรถ เวล4ก็จะเป็นที่ห้อยกระเป๋า เวล5ก็จะเป็นร่มนะครับ เวล9ก็จะเป็นที่ห้อยกระเป๋าเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นรูปอันนี้นะฮะ เวล10ก็จะเป็นทรงผม โอเค เวล15ก็จะเป็น ตัวนี้นะฮะ เหมือนปิ่นปักผม แต่มันเป็นดาบก็ได้นะฮะเป็นเข็ม แล้วก็ท่าเต้น ตัวนี้ โอเคแล้วก็เลือกชุดนะฮะจะมีชุดผู้หญิงผู้ชายนะฮะ2เซตเวล20เลือกได้ชุดหนึ่งแล้วก็ไปเปิด อีกรอบหนึ่งนะฮะเอาถั่วไปเปิด โอเคนะฮะผมก็ปลดล็อกเลยแล้วกัน ได้เงินสนับสนุนจากคุณ คิตตี้นะฮะผมตัวละครคิตตี้ ปลดล็อก รับทั้งหมด โอเคก็ รับทั้งหมดที่ได้มา ไปถึงเวล11แล้วเรียบร้อย กดรับ ได้ที่ห้อยกระเป๋ามาแล้วนะฮะ ได้ที่ห้อยกระเป๋าแล้วก็ได้ทรงผมด้วย ได้เท่านี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย นะครับ ตามตอนต่อไปได้เลยนะฮะตอนนี้ก็คือถั่ว จะมีถั่วแล้วก็ ชิ้นส่วนต่างๆนะผม ตอนนี้ต้องการเก็บถั่วนะฮะ จะได้ร่ม ถังแก๊สมาด้วยเนาะ เอามาเปิด เล่นๆเพราะตอนนี้ เวลยังไม่ถึงโอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเงินสนับสนุนจากคิตตี้ด้วยนะครับผม Evo นะฮะขอบคุณครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องป๋าต๋อง Evo ด้วยนะคะ